สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับมวยปล้ำดูถูกสติปัญญา on YouTube นะครับ ช่องมวยปล้ำนะครับ ที่จะทำให้คุณดูมวยปล้ำได้สนุกและมีความรู้มากยิ่งขึ้นนะครับ ที่สำคัญไม่ตกเป็นเหยื่อกับมวยปล้ำดูถูกสติปัญญานะครับ ที่จะหลอกลวงคุณนะ แต่ถ้าดูช่องเรานี่รับรองว่าคุณจะดูมวยปล้ำได้เข้าใจสนุกมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญก็มีความรู้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ แต่ก่อนที่จะมาดูนะครับว่าคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาพูดเรื่องอะไรนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับให้กับช่อง YouTube ของมวยปล้ำดูถูกสติปัญญาด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามเราบน Facebook นะครับ ก็ไปกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook มวยปล้ำดูถูกสติปัญญากันได้นะครับ ก็วันนี้ผมก็มาในเรื่องที่อาจจะแตกต่างจาก คลิปอื่นๆนะครับ ที่จะ พูดถึงเรื่องบทบาทเรื่องราวบนสังเวียนนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ All Elite Wrestling นะครับ หรือ AEW นะ ซึ่งก็มีข่าวคราวในการอยากจะเซ็นสัญญานักมวยปล้ำคนนู้นคนนี้คนนั้นมาอยู่ตลอดนะครับ วันนี้ผมก็เลยมานั่งคิดเล่นๆนะครับ ลอง list ชื่อนักมวยปล้ำมา 3 คนนะว่า ถ้า AEW จะต้องการนักมวยปล้ำสัก 3 คนนะ ที่จะต้องเซ็นเดี๋ยวนี้วันนี้ตอนนี้หรือให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เนี่ย3คนนั้นเนี่ยจะเป็นใครบ้างนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ คนแรกเลยก็น่าจะเดาได้ไม่ยากนะครับ นั่นก็คือเซซาโร่นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าคนที่ติดตามมวยปล้ำอยู่แล้วนะครับ ก็จะรู้ข่าวกันดีนะครับว่าเซซาโร่เนี่ย เพิ่งหมดสัญญากับ WWE ไปนะครับ เมื่อประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็เป็นการตัดสินใจของตัวเซซาโร่เองนะครับ ที่เลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับ WWE นะครับ เพราะว่า ไม่พอใจนะที่ WWE เนี่ยไม่มีบทบาทที่ชัดเจนนะครับให้กับเขา ซึ่ง ผมคิดว่าที่ AEW จะต้องรีบเซ็นเซซาโร่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็อย่างแรกเลยคือเขาไม่ได้ติดกฎ 90 วันนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้โดน WWE ไล่ออกนะ ไม่มีกฎในสัญญาที่ต้องให้เซซาโร่รอครบ 90 วันจะเซ็นสัญญากับค่ายใหม่ได้ AEW เซ็นสัญญาเซซาโร่ได้ทันทีวันนี้ตอนนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าด้วยคุณภาพของเซซาโร่นะครับในฐานะนักมวยปล้ำนะเรื่องของ in-ring skill in-ring performance เนี่ย เซซาโร่เนี่ยคือระดับท็อปนะครับ เป็นนักมวยที่ปล้ำได้ทั้ง powerhouse แล้วก็เทคนิคนะผสมผสานกันได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่ง แน่นอนว่าการได้เซซาโร่เข้ามาเนี่ยมันจะช่วยเปิดมิติใหม่ๆนะด้านแมตช์การปล้ำให้กับ AEW นะครับ เราลองคิดว่าเราได้เซซาโร่มาแล้วเซซาโร่ต้องเจอกับจอห์นม็อกซ์ลีย์ในตอนนี้นะ เจอกับไบรอันเดเนลสันแบบเต็มฝีมือนะ ไม่ต้องมากักกันเหมือนสมัยอยู่ WWE นะครับ หรือเจอนักมวยอย่าง MJF เจอนักมวยอย่าง Hangman Page เจอนักมวยอย่าง Kenny Omega นี่มันคือโอกาสในการสร้างแมตช์คุณภาพเยี่ยมนะระดับ 4.5 ดาวขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย เรื่องของ แมตช์การปล้ำที่จะได้มาหากเซ็นเซซาโร่ผมว่ามันคุ้มค่ามากๆนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยคือผมคิดว่า AEW เนี่ยถ้าเซ็นเซซาโร่มาเพราะเป็นเรื่องง่ายนะที่จะหาบทบาท ในการใช้งานเซซาโร่นะได้อย่างดีได้อย่างเหมาะสมนะผมคิดว่า เซซาโร่เนี่ยยังไงก็เป็นนักมวยปล้ำที่มีของนะครับมีศักยภาพที่จะเป็น top star หรืออย่างน้อยก็ upper mid-card ในระดับสูงนะถ้าเรามองถึง AEW นะครับเซซาโร่นี่สามารถเป็น star ระดับเดียวกับมาลาคายแบล็กนะได้เป็นอย่างน้อยเลยนะครับเป็นน้องหรืออดัมโคอะไรพวกนี้นะ ผมคิดว่า เซซาโร่อาจจะไม่ได้เป็นตัวที่ตอบโจทย์มากในแง่ของเรื่องของการ draw แฟนมวยปล้ำเรื่องของชื่อเสียง แต่เรื่องของการทำงานนะเรื่องของ การปล้ำการสร้างมิติใหม่ๆให้กับตัวเซซาโร่เองผมว่ามันคือสิ่งที่ AEW น่าจะลองทำกับเซซาโร่นะผมมองเซซาโร่กับ AEW เหมือนโบดี้ลีกับ AEW นะครับเราไม่มีทางรู้เลยว่าโบดี้ลีมีศักยภาพมากขนาดไหนถ้าเขาไม่ได้มาที่ AEW นะ ซึ่งผมคิดว่าเซซาโร่ก็เหมือนกันนะผมคิดว่าถ้าเกิดเซซาโร่มาที่ AEW นะ เขาจะสามารถพังประตูเดิมและก้าวไปสู่ limit ต่อไปนะครับในฐานะ นักมวยปล้ำได้นะครับ คนต่อมานะครับ ที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับก็คือจอช อเล็กซานเดอร์นะครับเป็น สุดยอดนักมวยปล้ำนะของ Impact Wrestling นะครับเรียกได้ว่าเมื่อปี 2020 ที่ผ่านมาเนี่ยจอช อเล็กซานเดอร์คือนักมวยปล้ำที่ดีที่สุดของ Impact Wrestling นะทั้งในแง่การปล้ำบนเวทีแล้วก็ การสร้างชื่อของตัวเขาขึ้นมาแบบไม่ต้องสงสัยนะครับแต่ว่าจอช อเล็กซานเดอร์เนี่ยเพิ่งมีปัญหาเรื่อง วีซ่านะครับแล้วก็ทำให้เขาไม่ได้ต่อสัญญากับ Impact แล้วก็หมดสัญญาไปนะครับตอนนี้ก็ต้องกลับบ้านไปอยู่แคนาดาชั่วคราวแล้วก็ ต้องหาเวลาจัดการเรื่องวีซ่าไปก่อนนะครับเพื่อจะกลับมาในอเมริกาใหม่แต่ทีนี้นะครับ เราจะมาพูดกันว่า ทำไมจอช อเล็กซานเดอร์ถึงควรเซ็นกับ AEW ทำไม AEW ควรเซ็นกับจอช อเล็กซานเดอร์นะ ซึ่งผมออกตัวไว้ก่อนว่าการที่ผมพูดแบบนี้หมายความว่าผมเชียร์ให้จอร์จย้ายมา AEW นะครับไม่ใช่กลับไป Impact นะ แต่ว่าผมจะพูดก่อนว่าเหตุผลแรกว่าทำไมเหตุผลแรกก็คือผมคิดว่าจอร์จ อเล็กซานเดอร์ควรได้เงินก้อนโตนะครับ ผมใช้คำว่าจอร์จ อเล็กซานเดอร์เป็นสุดยอดนักมวยปล้ำเป็นสุดยอด worker คนในยุคนี้นะและก็ผมคิดว่าเขาควรได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสมนะพูดง่ายคือเขาควรได้เงินเยอะกว่านี้นะ ซึ่งไม่ได้หมายความว่า Impact จะไม่ทุ่มนะแต่ AEW เนี่ยให้เงิน ได้มากกว่าที่ Impact ให้จอร์จ อเล็กซานเดอร์ได้มากนะครับแล้วก็เรื่องที่สำคัญก็คือจอร์จเนี่ยมี จะเรียกว่ามีปัญหาทางด้านการเงินก็ได้นะครับซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ทำให้วีซ่าของเขาเนี่ยมีปัญหา ผมคิดว่าถ้าเกิดเขามาเซ็น AEW แน่นอนว่าเขาจะมี state การเงิน ที่มั่นคงกว่าสมัยอยู่ Impact นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย AEW สามารถช่วยจอร์จได้ซึ่งผมว่า มันก็ดีกับตัวจอร์จเองนะถ้าเรามองถึงเรื่องของชีวิตจริงด้วยนะครับการ ดำเนินอยู่นะในชีวิตจริงนะครับ จอร์จก็ต้องมีครอบครัวนะที่ต้องเลี้ยงดูนะครับ ผมคิดว่า AEW เนี่ยจะสามารถช่วยมา support ตรงนี้กับจอร์จได้นะครับ ส่วนเรื่องของบนเวทีแน่นอนว่าเซ็นจอร์จมา AEW ก็เอาไปทำอะไรได้หลากหลาย จะเซ็นจอร์จเป็น mid-card นะนักมวยปล้ำเดี่ยว แยกไปเล่นดิวิชั่น TNT สมมุติก็ทำได้นะครับ จอร์จก็เป็นนักมวยปล้ำที่ มีฝีมือที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ เทคนิคก็ดีนะครับ ปล้ำเร็วปล้ำไวนะครับ แล้วก็ มีความสามารถจะปล้ำแบบหนักๆก็ทำได้นะครับ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นนะก็คือการเอาจอร์จอเล็กซานเดอร์กลับไปจับคู่กับอีธานเพจนะสร้าง The North กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จัก The North เนี่ยก็เป็น tag team ที่ดีอีกคู่หนึ่งนะครับ ที่เคยสร้างชื่อใน Impact นะครับ เป็นคนที่เป็นคู่ที่มารับ ช่วงต่อนะครับจาก Lucha Brothers นะครับกับซานตาน่าออสตีสนะครับหลังจากที่ 2 คนนั้นย้ายข้ามมา AEW นะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าการเอา The North กลับมาเนี่ยมันก็สร้างความน่าสนใจได้ดีนะใน AEW เพราะว่า คู่นี้เนี่ยเป็น tag team แบบเทคนิค powerful นะครับไม่ใช่ tag team สาย spot นะ ซึ่งก็ AEW ก็ขาดตรงนี้อยู่นะครับ tag team ที่ เน้นด้านพลังพละกำลังเป็นหลักนะครับแบบ The North นะครับแล้วผมก็คิดว่าถ้าเกิดทำ The North เนี่ยก็จะทำให้อีธานเพจเนี่ย กลับมามีทิศทางที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับถ้าเป็น tag team คู่กับจอร์จอเล็กซานเดอร์นะผมก็คิดว่าจอร์จเนี่ยน่าจะ เพิ่มมิติใหม่ๆได้นะครับให้กับ AEW ได้เช่นกันนะครับถ้าเกิด AEW เลือกที่จะเซ็นกับเขานะซึ่งก็สามารถเซ็นได้ทันทีนะครับเดี๋ยวนี้ตอนนี้นะครับแล้วก็ ผมคิดว่าการเซ็นถ้าเกิด AEW เซ็นกับจอร์จเนี่ยเรื่องของวีซ่าก็คงไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมายนักนะครับ ขณะที่อีกคนนะครับก็แน่นอนครับมีข่าวว่า AEW เซ็นกับคนนี้ไปแล้วด้วยซ้ำนะครับเหลือแค่รอเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับก็คือเชน สเวิร์ฟ สติกแลนด์นะครับหรือที่หลายคนอาจจะรู้จักเขาในนามอิซายา สเวิร์ฟ สกอตนะครับอดีตหัวหน้ากลุ่ม Hit Row ใน NXT นะ ที่เคยขึ้นมาประดับ SmackDown ในช่วงสั้นๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรก็โดนไล่ออกนะแต่ช่างมันนะครับ เรื่องของ Swerve Strickland เนี่ยผมคิดว่ามันน่าสนใจมากกว่า 2 คนแรกนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะมี AEW เนี่ย Swerve Strickland เนี่ยคือ top star นะครับของค่าย Major League Wrestling นะเป็นแชมป์ของค่ายนะเป็นจะเรียกว่าเป็น ace ของค่ายในช่วงที่ Major League Wrestling ตั้งขึ้นมาใหม่ๆก็ได้นะครับ ถามว่าในตอนนั้นเนี่ย Swerve Strickland ดีขนาดไหน ผมบอกเลยว่า ดีกว่าพอกว่า MJF Sammy Guevara หรือ Darby Allin นะครับ ในช่วงเวลาที่ Major League ตั้งใหม่ๆ ในช่วงที่ Swerve Strickland เป็นซูเปอร์สตาร์ของค่ายเนี่ย MJF เนี่ยยังเป็นนักมวยปล้ำหน้าใหม่ที่ยังเน้นปล้ำตลกปล้ำฮาๆนะใน Major League Wrestling อยู่เลยนะครับ ส่วน Darby กับ Sammy ก็เป็นแค่นักมวยปล้ำ หน้าใหม่นะที่นอนซะเป็นส่วนใหญ่พูดตรงๆนะครับ ยังเป็นแค่ rookie นะทั้ง 3 คนนั้นเนี่ยยังเป็นนักมวยปล้ำหน้าใหม่ๆนะที่ต้อง พยายามไต่เต้าเพื่อให้ตัวเองขึ้นสู่จุดสูงสุด แต่ Swerve Strickland คือคนที่ไปถึงนะครับ แล้วกลายเป็น top star ของ MLW เลย ที่ผมเล่าเรื่องนี้ผมจะสื่ออะไร ผมจะบอกว่าคุณเห็นแล้วว่าตอนนี้ MJF Sammy แล้วก็ Darby ไปได้ไกลขนาดไหน ที่ผมจะบอกก็คือเชน Swerve Strickland ก็มีศักยภาพที่จะไปได้ไกลขนาดนั้น เช่นเดียวกันนะครับ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับว่าทางด้านของ Swerve Strickland เขาไป WWE และสุดท้ายก็ต้องยอมรับว่าเขาคิดผิดนะครับ ในขณะที่นักมวยรุ่นน้องของเขาแซงหน้าเขาไปแล้ว เขาต้องมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะ แต่ก็ นั่นแหละครับ สุดท้ายแล้วทำไมผมอยากให้ AEW เซ็นผู้ชายคนนี้ เพราะเขามีศักยภาพมากๆนะ ไม่ต่างจาก MJF ไม่ต่างจาก Darby Allin แล้วก็ไม่ต่างจาก Sammy Guevara นะครับ เขาสามารถเป็นอนาคตของ AEW ได้อีกนานนะครับ แล้วก็ อย่างที่ข่าวได้รายงานออกมาคือเชื่อกันว่าเชน Swerve Strickland ได้เซ็นสัญญากับ AEW ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงเราก็น่าจะได้เห็นเขาใน All Elite Wrestling ในเร็ววันนี้แน่นอน และผมก็ตื่นเต้นอย่างมากนะครับ ที่จะได้เห็นเขาคนนี้นะครับ ก็นี่เป็น 3 นักมวยปล้ำนะครับ ที่ผมคิดว่า AEW ควรที่จะเซ็นสัญญาให้เร็วที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้นะครับเซซาโร่นะครับ จอห์นอเล็กซานเดอร์นะครับ แล้วก็เชนสเวิร์ฟสติกแลนด์นะครับ ส่วนถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วสงสัยว่าทำไมไม่มีชื่อของจอห์นนี่กาแกโนนะครับ ก็เป็นเพราะว่า กาแกโนเนี่ยตามข่าวที่ออกมาเนี่ยเหมือนเขาจะยังไม่รีบกลับมาปล้ำนะครับ เพราะว่าลูกก็เพิ่งคลอดนะครับ อยากจะใช้เวลาร่วมกับภรรยาไปก่อนนะครับ อยากจะใช้เวลาเลี้ยงดูลูกก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของคลิปนี้นะครับก็คือนักมวยปล้ำที่ AEW ควรจะเซ็นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็เลยไม่มีชื่อของจอห์นนี่กาแกโนนะครับ ซึ่งก็ อนาคตของกาแกโนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ในปัจจุบันผมก็อยากเห็น 3 คนนี้เซ็นกับ AEW นะ แล้วก็เชื่อว่าเขาจะเป็น top star ของ AEW ได้เหมือนกันนะครับ ก็เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาพูดคุยชวนเพื่อนๆคิดกันเล่นๆนะครับ ก็อยากเห็น 3 คนนี้เซ็นกับ AEW ไหมก็บอกเราได้ในคอมเมนต์นะครับ หรืออยากเห็นใครเซ็นกับ AEW ก็บอกเราได้ในคอมเมนต์เช่นกันนะครับ ก็วันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ ลาทุกคนไปก่อน แล้วก็อย่าลืมติดตาม มวยปล้ำดูถูกสติปัญญา on YouTube ได้ใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ